ดูมัน หัวนอนกูแท้ๆมันก็ยังขึ้นมา ไอ้เวรที่อยู่เยอะแยะไม่อยู่ บางทีมดก็ขึ้นมาห้องก็ไม่ได้สกปรกอะไร บางทีแม่งนอนก่อนจะนอนแบบนี้ดูไม่เห็นมด พอนอนไปนอนมา เล่นโทรศัพท์แป๊บเดียวแม่งมดขึ้นถึงหน้าจอโทรศัพท์แหละไอ้เวร แหมมานอนเพื่อนกูละมึง ก็ไม่มีเมียมานอนไอ้เหี้ยสงสารกูเหรอมานอนเพื่อนกูเฉยเลย ก็ไม่มีเมียมีแฟนมานอนด้วยกับเขา ไม่มีวาสนาไปขอเขาแต่งงาน แหมมึงถึงกับเป็นห่วงกู คลอดจากไข่ปั๊บแม่งมานอนเป็นเพื่อนกูเลยเหรอ โอ้ยแน่นอนจริงเว้ย ดูไว้บ้างนะฮะแม่งความจนเป็นอุปสรรค ชอบใครรักใครก็ไม่มีปัญญาไปขอเขาแต่งงาน ซื้อหวยเลขธูป ก็แล้ว ซื้อป้ายรถเขาก็แล้วซื้อบ้านเลขที่เขาก็แล้ว ซื้อเลขที่ซอยเขาก็แล้วซื้อวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเขาก็แล้ว ยังไม่ถูกให้นะไม่มีตังค์ไปขอเมีย ไม่มีโอกาสได้เครื่องแกงเรียงหมอนดูดิแม่ง ถึงกับจิ้งจกต้องมาอยู่เป็นเพื่อนนะดูดิ เปิดแฟลชไม่ได้อะแบตมันน้อยดูแล้วกันเนี่ย จิ้งจกขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่มีโอกาสมีเงินไปขอเมียไอ้ห่าจนจิ้งจกมาอยู่เป็นเพื่อนนะ สู้ชีวิตชีวิตสู้กลับอย่างเงี้ยแม่ง ดิ้นรนทำมาสร้างตัวแต่อายุสิบสาม เจอแต่คนเบียดเบียน คบใครก็เจอแต่คนรักหักอก สร้างของสร้างตัวก็ ทุ่มเทเพื่อความรักแม่งก็โดนเขาหักอก สร้างบ้านให้พ่อพ่อก็ขายที่ อยู่บ้านคนอื่นเพราะไม่อยู่เขาก็ขนของหมดลายบ้านทิ้งไปซะ สร้างที่คนอื่น ดูว่าชีวิตแม่ง ต้องมาอยู่ห้องเช่า ซื้อรถมาก็ ภาวะหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจถดถอย โดนปล่อยยึดไปมั่งอะไรไปมั่ง อ่าเอาเท่าที่ไหว สู้เท่าที่มีลมหายใจ หากินเท่าที่หากินได้ เรื่องอื่นช่างหัวแม่งมัน มึงอย่าเข้าหูเข้าปากกูนะไอ้ห่าเดี๋ยวกูแดกเอานะมึงอ่ะ รู้เรื่องว่า เออ ไอ้เหี้ยแฟลชก็เปิดไม่ได้ ไปได้แล้วไป กูจะนอนไป อยู่ดีๆนะมึงอ่ะ ไม่ไปอ่ะกูจับแดกแม่งไงไอ้ห่าน่ะ ไปยังไป แหม เดี๋ยวกูจับแดกแม่งหรอกมึงอ่ะ อย่ามาซี้ซั้วกับกูนะ ไม่ยังนู่นลงพื้นไปแล้วไม่ จะไปอย่างกูแดกแม่งเลย ปกติมันจะอยู่แต่ในห้องน้ำนะ ข้างนอกมันจะไม่มี เนี่ย ห้องก็ไม่ได้สกปรกอะไรเลย เอ้ย มันเสือกเข้ามาอยู่ได้เฮ้ย